มาครับสัญญาณนับถอยหลัง มาแล้วครับดึงจังหวะกันนิดนึง บีจีจะเลยจะเปิดฉากลุยเลยนะครับอ่าครับเคลียร์บอลขึ้นหลัง บีจี เสื้อน้ำเงินนะครับบุกจากขวาไปซ้ายแล้วก็เปิดเกมก่อนเจ้าบ้านชุดส้มครับ
นะครับยุนจุนซองแต่ว่ามีการบาดเจ็บแล้วก็ทางทีมยกเลิกสัญญาไปแล้วก็เลยทำให้หลังจากนี้เนี่ยกองหลังก็เป็นตัวไทยล้วนๆเลยนะครับโคราช
จนกว่าจะเลขที่สองนะครับเอาเอามาดูโอ้โห โล่งๆแล้วครับ มายิงหลุดกรอบออกไปเองครับอัมดูตาล่า
ดันเป็นขวาข้างไม่ถนัดซะอีกครับเอามาดูดูครับจังหวะตรงนี้เนี่ยมารุมมาตุ้มกันอยู่แล้วบอลจ่ายของอาซัมเซาครับไปจับแล้วก็เข้าขวาตัวเองนะครับเอามาดู
ไม่ล้ำเลยนะครับโอ้ผู้เล่น บี จี ไปโวยผู้ช่วยผู้ตัดสินแต่น่าจะไม่ล้ำสัก บอล บี จี ค่อยๆลำเลียงขึ้นมาอีกแล้วครับโตติทางขวา ยังเต็มร้อยเสมอครับดานิเอลโตติกลับมา ธิติพันธ์ยกมาเสาไกลโล่งๆของสหรัฐซ้ายฮาฟเลส ต้องปัดทิ้งครับโอ้โหวางเท้าได้ดีครับสหรัฐปองสุวรรณ
ต้องดูว่าเป็น super save ของธนชัยหรือเปล่านะครับจังหวะนี้บอลเปิดของธิติพันธ์ดีมากนะครับแล้วไม่ต้องจับเลยครับสหรัฐ บอลน่าจะข้ามคานออกไปเองครับ ตั้งเท้ารอไว้เลยครับแต่ว่ากดไม่ลงครับ
บังตรงนี้ตรงนั้นนะครับเพื่อที่เป็นซ้อมกันมาแล้วนะครับใครเท่านั้นเอง ข้ามของทิติพันธ์ สุมัญญาแล้วก็โอ้โห ลูกนี้อันตรายนะครับธนชัยคิดว่าจะรับอยู่มือต้องขอโทษพี่ๆเลยครับ ดี
เจตนารับด้วยครับธนชัย
เจตนาจะรับใช่ครับแต่ว่าดี
อือหื อ มันมันก็กลายเป็นปัดไปเลยนะครับดีที่ว่าบอลมันไม่ข้ามมือไปครับ เล่นสั้นอีกแล้วครับบีจี
อืม หยอดเข้ามาหยอดมามงเสยเอาตัวไกลชาตรี อ้าวคราวนี้ผู้เล่นบีจีฟ้องบ้างครับ
ใช่
อ่าธิพันธ์ทำได้ดีนะครับบอกเลยครับว่ากลับไปเลยครับไม่ต้องอะไรครับเดี๋ยวถ้ามันมีอะไรเดี๋ยวมันมีสัญญาณเอง
ใช่ครับคือ วี อาร์ เช็คออโต้ในทุกจังหวะอยู่แล้วนะครับ
สุดท้ายผู้สิงห์ก็ต้องไปดูจริงๆ โตติวิ่งไปไหนครับแหม
กินน้ำ
วิ่งไปกินน้ำนะครับ
ผู้ตัดสินจะพิจารณาตรงนี้ว่าเป็นเป็นการทำตัวให้ใหญ่หรือว่าผิดธรรมชาติหรือเปล่าครับ
แต่เริ่มจะรู้ชะตากรรมตัวเองครับเดนิส
ใช่ครับ
เพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่าว่ามันโดนอะไรในตัวไปนะครับ กลับมาแล้วครับ คุณอนุสรณ์
อืมไม่ให้ครับใช่ครับ
อ่าให้เล่นต่อครับ
เอ่อก็น่าจะมีมุมมองเขาเองนะผู้ตัดสิน
ใช่ครับ หยอดเข้ามาติดเมธีครับเสาแรกตัวสูงอยู่แล้วนะครับเมธีทวีกุลการ กลับมาที่สารัตอีกทีหนึ่งสารัตคราวนี้ธนชัยต้องทุบทิ้งสุมัญญา ทิติพันธ์สุมัญญาไกลๆยิงข้ามคานครับโอ้โหสุมัญญาปุริสาย
โอ้โหนี่เล่นกันเป็นฟุตซอลเลยครับในกรอบเขตโทษยังชิ่งบอลกันอยู่เลยครับ บีจีแล้วจบด้วยสุมัญญาแต่ว่ายิงข้ามคานออกไปนะครับ โอ้ชกมาตรงนี้เนี่ยเหมือนจะยิงหลอกครับชิ่งกันก่อนแล้วดูครับมีช่องเหมือนกันนะปูแต่ว่าสุมัญญา
โอ้โหตรงนั้น
งัดใต้บอล
วิกเตอร์ก็ขอดูซ้ายนะครับถ้าสุมัญญาป้ายซ้ายอีกทีนี่โอ้โห แม่ไม่รู้ว่าจะได้เห็นในสมาชิกทีมชาติพร้อมกันในสิบเอ็ดคนแรกบ้างไหมนะครับ อ่าครับแต่ว่าในกรอบเขตเอาโดนสไลด์ผู้ตัดสินผู้ตัดสินยังไม่ว่าเอามาดูยิงข้ามคานครับโอ้โห
แต่เดี๋ยวต้องมาดูแหละครับ วี อาร์ จะมีทำงานหรือเปล่าครับอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับ โอ้เพราะว่าจังหวะของอาซัมเซามีวิกเตอร์เหมือนเหมือนสไลด์ไปด้วยแล้วจะไม่โดนบอลเอาซะด้วยครับดูอีกทีครับบอลทุ่มเร็วมาตรงนี้เนี่ย ชิ่งกันแล้วอืมน่าจะเป็นชาตรีแหละครับที่เหมือนจะไปสัมผัสโดนทางด้านของเรนโดก่อนเดี๋ยวดูครับ
คือในเกมนั้นน่ะถ้าใครยังจำกันได้ตั้งแต่ก่อนโควิด สิบเก้า เนี่ยถือว่าเป็น เป็นระบบ วี อาร์ ที่ได้รับคำชมมากๆนะครับ
จับ
แบบ คือจังหวะตัดสินน่ะ แต่ว่าดูตรงนี้อีกที
อืมนั่นแหละครับ
อ๋อชาตรีครับชาตรีครับ
ชาตรีครับ มีขาไปขวาง เรนโดก่อนนะครับ
เนี่ยครับ แล้วเรนโดก็ทิ้งตัวเลยส่วนตรงนี้ก็ถือว่าไม่โดนบอลทั้งคู่นะครับทั้งวิกเตอร์ทั้งเรนโด
จุดโทษครับ
ชี้จุดโทษครับ นั่นแหละครับขาของชาตรีสินทะเลครับ
ใช่ครับ คือยกไปขวางทางวิ่งของอาซัมเซานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ขวาแน่ๆครับอาร์ตซัมเซา ยกยกไม่โอ้โห
โอ้โห
เลือกอะไรครับอาร์ตซัมเซาโอ้โหชัดชัยรับนิ่มๆเลย
อืมตอตีเข้าสิงครับเนี่ยได้ไหมครับเนี่ยอืม จะเอาเหนือชั้นครับมองไปมุมซ้ายแต่ว่าดูครับโอ้โหแล้วคือ
โอ้โห
น้ำหนักมันไม่ได้ครับแล้วฉัตรชัยเทไปเนี่ย โอ้แทบ
มันยังไม่ได้เทไปสุดตัว
ใช่ครับพง แต่ออกมาแล้วเจอเฉลิมพงษ์ไม่เสี่ยงดีกว่าครับ อืมนี่มีล้มในกรอบเขตโทษแล้วจุดโทษครับโอ้โห
อ้าว อ้าว
ผู้ตัดสินให้จุดโทษครับเจนรบโดนทางด้านของเมธีชนจากข้างหลังแล้วเมธีเหมือนรับสภาพเลยครับ
โอ้โห รุนแรงอย่างไรครับ
โอ้เกมเหมือนจะไม่มีอะไรแล้วครับช่วงทดเวลาเนี่ยดูดีครับเมธี โอ้ไปกระแทกอย่างนี้ในกรอบเขตโทษ
โอ้โห
อืมเนี่ยครับผู้ตัดสินสัญญาณจากทางผู้ช่วย
นะครับ ทางวี
ทางห้อง วีอาร์
อาร์ ก็ก็มองแบบเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นผู้ตัดสินไม่จำเป็นต้องไปดูก็ได้ครับ
ครับ ใช่ครับ โอ้
ก็เรียกว่าครบรสครบชาติครับใน สี่สิบห้า ทีแรกตรงนี้มาดูครับขวาของวิกเตอร์คาโดโซ เต็มเต็มครับโอ้โหไปถูกด้วยนะครับเหมือนเสียงสัมผัสบอลของธนชัยนะครับแต่ว่าเอาความแรงไม่อยู่ครับ
โอ้โห
ขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ครับ บีจี
โอ้เสียงตาข่ายดังซบเลยครับยิงจุดโทษให้ทีมขึ้นนำไปแล้วครับวิกเตอร์กาโดโซครับหนึ่งต่อศูนย์ในช่วงทดเวลาครึ่งแรก
โอ้โหแล้วภาพจับมาที่เรนโดอัสซัมซาวทันทีครับ
ดูอีกทีครับวิ่งเข้ามาแปรแบบเน้นๆเลยครับโอ้แล้วพุ่งไป
อือหือ
ทิ้งตัวลงไปช้าไปหน่อยครับธนชาติ
โอ้โหไม่ทันแล้วครับ
คือไปถูกทางก็จริงครับแต่ว่าบอลลูกนี้ของวิกเตอร์มาทั้งน้ำหนักแล้วก็ทิศ
อือหือ ซ้าย จะเป็นเดนิส ขวา อาซัมซาวครับตาเหลี่ยมเท้าซ้ายนะครับมาแล้วข้ามแล้วอาซัมซาวปั่นโอ้โห โค้งไม่พอครับเรนโดอาซัมซาว
ผู้ฉัตรชัยได้แค่ยืนมองแล้วนะครับเดี๋ยวต้องดูว่าบอลหลุดกรอบตรงนี้ไปไกลแค่ไหนครับ โอ้เดี๋ยวมุมกล้องเมื่อสักครู่ถือว่าได้ลุ้นเลยครับอาซัมซาวยิงตรงนี้เนี่ยไม่ได้ข้ามกำแพงแต่มันอ้อมครับกลายเป็นว่าบอลมันไซด์กลับมาไม่พอ
อืม อ๋อไม่พอครับ
น่าจะห่างพอสมควรเลยครับอือ
ครับเลือกที่จะไม่ดู จากเตะมุมจากเตะมุม ปลองเปิดเข้าไปตีลังกายิงก็เข้ามือครับโอ้โหชัดชัยบุตรพรหมยืนตำแหน่งได้ถูกต้อง
โมริโลทำได้ดีที่สุดก็ การตีลังกายิงให้มันตรงกรอบนะครับทำได้ดีแล้วครับแต่ว่าบอลก็ไปตรงตัวฉัตรชัย เจอโหผู้เล่น บี จี สองสามคนประกบ
เอามาดูออตาร่าโดนรุมสามครับโอ้ไปไม่ได้อ้าวแต่ไปดูครับความขยันกระโดดขวางไว้จะขโมยได้ไหมเอามงไม่ดีครับวิกเตอร์อามาดูอามาดูติ๊กติดเซฟครับโอ้โห ชัดชัยอีกแล้วครับ
โอ้โหเหลือเชื่อครับโคราชไม่ได้ประตูตีเสมอครับ แต่ตรงนี้เดี๋ยวต้องดูยังไงครับก่อนหน้านี้ไม่ค่อยมีบทบาทเท่าไหร่เอามาดูแต่จังหวะนี้แหละครับโอ้โหเกือบจะทำประตูให้ทีมตีเสมอได้ครับมีมือของวิกเตอร์มา แตะสัมผัสโดนตัวหน่อยๆนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้ทำให้จังหวะการยิงของมาดูผิดไปครับผมตัวเล็กสุดนะ <laughs> สลับเปล่า
อ่าไม่ทันแล้วครับสารัตต้องคนแรกไปก่อนเลยครับคือเขารู้ว่าเขาตัวเล็กอยู่แล้วนะครับแล้วก็มารุกะก็เล็กครับ โอ้โหอ้าวทันไหมเดนิสยิงซะเลยแล้วก็ได้แหละครับเสาแรกโอ้โหตัวเองก็เลยต้องเซฟครับแม่ชัดชัย มาอีกทีครับเดนิสยกมาอีกทีเดนิสโมเรโลแต่ว่าชัดชัยออกมาคว้าแล้วครับช็อตนี้สบาย
โอ้จังหวะช้ากันนิดเดียวของ บี จี กับการสั่งการกำแพงแล้วเกือบจะเสียประตูเลยครับดูครับฟรีคิกอ่ะโอ้เล่นเล่นตรงนั้นเลยครับตรงที่
ช่องกำแพงที่ยังยืนไม่ดีครับ
ใช่ครับอือ โอ้แล้วมูริโลแกยิง
เปิดเตะมุมต้องชกทิ้งครับธนชัย ยัง ยกกลับมาอีกทีคราวนี้มงตั้งแล้วโอ้โหมงแรงมาก สองศูนย์ เลยครับโอ้โหน้ำหนักมงสุดๆไปเลยครับวิกเตอร์
โอ้โหนี่ทำคนเดียวสองประตูลุ้นแฮตทริกไปเลยครับกองหลังจอมทำประตูครับวิกเตอร์กาโดโซครับสองต่อศูนย์ครับทำประตูให้กับ บีจีขึ้นนำโคราชไปแล้ว โอ้โหบอลเหมือนจะไม่มีอะไรครับจังหวะเปิดกลับเข้าไปของโตตินะครับ ชกออกมาโดยธนชัยก่อนนะครับแล้วดูครับ จังหวะเดียวเลย ยังอยู่ในลายนะครับเจนรบลูกนี้เนี่ยโอ้โหโหม่งตั้งย้อนคืนกลับไปให้กับทางด้านของวิกเตอร์โขกย้อนไปที่เสาไกลนะครับธนชัยโอ้โหสุดตัวก็ไม่ถึงแล้วครับ
จะน้ำหนัก
อืม
แรงด้วยครับแล้วเล่นทางครับวิกเตอร์โอ้โห สองศูนย์ ไปแล้วครับ บีจี ฝั่งโคราชนะโวยขออะไรครับมาที่สันติภาพ ยกมาตอนนี้ธงยังไม่ขึ้นครับแล้วมาโรกะเดียวเดียวมาโรกะเอี้ยวโอ้โห
โอ้ โห
เอี้ยวซ้ายแล้วไปยิงลั่นออกไปเองครับ
โอ้คือเอียงให้เห็นเลยครับว่าจะแปรไปเสาไกลครับจากครึ่งสนามนะครับกองหลังของโคราชเช็คตั้งแต่ครึ่งสนามเลยแต่ว่าลูกนี้เนี่ยไม่ต้องไปดู วี อาร์ ครับ
หลุดมาจนถึงสารัต แต่กลับมาแต่ว่าโดนอ่านไว้ ทีวางครับทิติพันธ์ขอสักทีข้ามคานครับมีมือของธนชัยหรือเปล่า เสียดาย
วันนี้ยังกดไม่ลงนะครับลูกยิงไกลแถวสองทางธิติพันธ์ครับคราวนี้ได้ยิงโดยที่โอ้โหผู้เล่นของโคราชก็เข้ามาบล็อกช้าไปหน่อยเหมือนกันนะครับ
ข้ามคานออกไปเองครับ
ยิงผ่านแหวกไปได้หมดเลยแต่ว่าบอลก็ข้ามคาน
เอาละครับจบเกมครับเก้าสิบนาทีครับเป็น บีจี ปทุมนะครับบุกเอาชนะนครราชสีมาได้สองประตูต่อศูนย์ครับสองประตูได้จากคนนี้คนเดียวครับวิกเตอร์คาโดโซครับ